สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์พิมพ์เนตรทิพย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงของชาวราศีพฤษภกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าดวงของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะคะ เราจะมาดูในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพกันนะคะ แล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวไทยจะมาบอกเรานะคะ เรามาดูกันนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ตรงนี้จะต้องขอบอกก่อนเลยว่า ถึงแม้ว่าเราจะเกิดราศีเดียวกันนะคะ ตรงนี้พื้นดวงของชะตาชีวิตของเราอาจจะไม่ตรงกันทั้งหมด 100% ก็ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาชีวิตแต่ละคนด้วยเนาะ ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่แต่เวรแต่ละกรรมแต่ละคนที่สร้างขึ้นด้วยนะคะ ใครที่อยากดูดวงเฉพาะเจาะจงพื้นดวงของตัวเอง หรือดูกับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่อาจารย์ส่งให้ด้านล่างเพื่อเช็คคิวดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ได้เลยนะคะ เรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ต้องขออภัยค่ะ ถือว่าปังนะ เปิดมาไพ่แรกก็ได้ไพ่ของพระพิฆเนศเลย การงานประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆเลย นะคะ แต่ว่างานของคุณก็ยังวนลูปอยู่ บางคนอาจจะรู้สึกเบื่องานที่ตัวเองทำนะ มันวนลูปทุกวันมันทำงานเดิมๆทุกวันแต่ว่ามีเกณฑ์นะที่จะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าใครอยากจะย้ายงานก็มีโอกาสได้งานดีๆ นะคะ หรือว่าใครเนี่ยที่แบบว่าตอนนี้กำลังแบบว่า สอบข้าราชการหรือว่าสอบอะไรอยู่ตอนนี้อาจารย์มองว่าสมหวังทุกอย่างเลย ไม่ว่าตรงนี้ชาวราศีพฤษภอะค่ะกำลังโฟกัสอะไรอยู่ อยากเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนแน่นอน นะคะ อยากได้ที่ทำงานใหม่ที่ปังๆเลิศๆได้แน่นอนนะคะ อยากสอบติดอะไรก็แล้วแต่ได้แน่นอนนะชาวราศี พฤษภเดือนนี้ถือว่าปังมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการงานการเรียนก็ได้เช่นกันนะ ตรงนี้ปังเลิศชาวราศีมังกรขออภัยค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ โอ้ปังมากๆเลย เป็นราศีที่เปิดไพ่มานี้รู้สึกว่าชาวราศีพฤษภ ที่จะเปิดมาตั้งแต่มังกรกุมมีนเมษพฤษภเนี่ยถือว่าพฤษภมาแรงนะ ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินล่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเงินกันบ้าง ชาวราศีพฤษภ ดวงของคุณน่ะก็ยังปังนะในเรื่องของการเงินนะคะ อาจารย์มองว่าการเงิน มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภมานะคะ มีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะ แต่ช่วงนี้อาจจะหมดเงินไปกับ การซ่อมรถต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะช่วงนี้รถคุณอาจจะมีปัญหาอาจจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรหรือเปล่าแต่ว่าจะไม่ได้เป็นการซ่อมอะไรที่มันใหญ่โตนะอาจจะเป็นแบบว่า เสียค่าบำรุงทนุถนอมจะเสียเกี่ยวกับเรื่องรถอะค่ะถ้ามีเงินเข้ามานะก็จะเสียเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ อาจจะเป็นซ่อมรถเปลี่ยนน้ำมันรถหรือเปล่าต่อภาษีพรบอะไรเนี่ยช่วงนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรถนะชาวราศีพฤษภนะคะส่วนในเรื่องของดวงโชคลาภตรงนี้นะมีเข้ามาแน่นอนปังปังเฮงเฮงชาวราศีพฤษภดวงปังมากเลยทั้งเรื่องการเงินการงานน่ะนะคะช่วงนี้นะแล้วก็ โชคลาภถามว่าได้จากไหนได้จาก เพศที่3พูดนี้ด้วยกันคุณจะได้โชคจากเพศที่3นะคะนะลองดูลองเสี่ยงโชคดูอาจารย์มองว่าดวงคุณมาแล้วว่าชาวราศีพฤษภนะคะลองดูนะ ปัง ปังที่สุดเลยค่ะราศีพฤษภนะต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของความรักกันความรักของคนโสดนะคะชาวราศีพฤษภเป็นเช่นไรนะคะคนโสดเนาะช่วงนี้ ก็ยังหามองหาอยู่อะอาจารย์มองว่าชาวราศีพฤษภอะช่วงนี้บางทีก็เบื่อนะอยากจะหยุดละความรักอะปล่อยให้มันสดๆไปเหอะแต่บางทีก็อยากเปิดใจ หาใครสักคนหนึ่งเข้ามาสำหรับคนโสดนะ หาไปหามา ไม่คุยดีกว่า ชาวราศีพฤษภอะจะวนลูปอย่างนี้นะเบื่อ ไม่อยากโสดแล้วอยากหาคนใหม่เข้ามา ก็มองหานะ แต่ว่าเราจะมีทัศนคติหรือความพอคุยกันไปสักพักนึงอะมันจะมีทัศนะความคิดที่ไม่เหมือนกันอะจนทำให้คุณอะอาจจะต้องยุติการคุยตรงนั้นไปสำหรับคนโสดนะอาจจะมีแฮปปี้ได้แค่ช่วงนึงอะเราก็เลิกลากันไปแล้วก็วนกลับมาอยู่ในโหมดของการที่คุณแบบพอแล้วไปคุยกับใครแล้ววนกลับมาโสดอีกพอโสดไปอีกพักนึงก็เดี๋ยวหาคนคุยใหม่ เราก็ทัศนคติไม่เหมือนกัน เลิกกันไปอีกเลิกคุยกันไปอีก อย่างเงี้ยมันจะวนลูปอะช่วงของคุณเดือนของราศีพฤษภนะคะช่วงนี้อาจารย์มองว่าคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีได้พบเจอคนเข้ามาคุยแต่ก็ยังไม่ถูกใจนะยังไม่ถูกใจยังไม่ใช่นะสำหรับคนโสดนะคะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่ใช่คู่แท้ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะคะเรามาดูในเกณฑ์ของคนที่มีคู่แล้วล่ะเดือนชาวราศีพฤษภคนที่มีคู่แล้วดวงชะตาของคุณในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเช่นไร อาจารย์มองว่า ถ้าคนที่มีคู่แล้วอะค่ะ อาจารย์มองว่าตอนเนี้ยช่วงเนี้ยคุณมีปัญหากันอยู่หรือเปล่า บางทีอยากคิดจะเลิกลา อยากจะแยกทางเดินจากกันบางทีแบบฉันเหนื่อยแล้วฉันอยากจะหยุดแค่นี้แล้วฉันอยากจะไปแล้วไม่อยากอยู่ต่อแล้วอะ อยากจะ แต่มันก็ยังมีสองจิตสองใจที่คิดว่าจะไปต่อ หรือพอแค่นี้ คุณกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่อะว่าความรักของคุณอะจะไปในเวไหนดีนะคะ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ แต่อาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วอะยังไงอะคุณเลิกเขาไม่ได้หรอก ต่อให้คุณอยากเลิกอะเลิกไม่ได้หรอก สุดท้ายก็รักกัน happy นะ อาจารย์มองว่า happy นะคะ ถ้าใครที่แบบว่าคบกันมานานแล้วอะมีเกณฑ์จะได้ถูกขอแต่งงานหรือว่ามีเกณฑ์แต่งงานกันนะคะ ด้วยนะเร็วๆนี้นะคะ หรือถ้าแต่งงานกันมาแล้วอะสักพักระยะหนึ่งอะมีเกณฑ์จะมีบุตรนะคะ ตรงนี้นะ แต่ว่าอาจารย์อะอยากให้ตัดเรื่อง ความเครียดหรือว่าการที่เราทะเลาะกันบ่อยๆอะตรงนี้ออกไปก่อน เพราะว่า เขาบอกให้หยุดก่อน หยุดที่จะ คิดจะเลิกกันหรือว่าอะไรก่อน เพราะว่าคุณและเขาอะอาจารย์มองว่านะตรงนี้เป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันนะคะ แค่ตรงนี้มันอาจจะมีปัญหากับบ้างนิดหน่อย ให้ ทุกคนนะคะหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะเราก็จะได้พบเจอสิ่งอะไรที่มันดีๆนะ เข้ามาเติมเต็มชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ ตรงนี้อาจารย์มองว่า ไม่ถึงกับร้ายแรงนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วอะค่ะ ถึงแม้จะหุยปัญหาหนักอะอยากหยุดแล้วอะอยากเลิกแล้วอะสุดท้ายแล้วเลิกกันไม่ได้หรอกค่ะ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องกลับมารักกันต่อ กลับมาคุยกันต่อ แล้วอาจจะเป็นการที่คุณเลิกกันไปอะอาจจะ ขอห่างกันสักพักหนึ่ง แล้วสุดท้ายพอเราได้ห่างกันนะคุณจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วอะ คนคนนี้คือคนที่ฉันรักที่สุด สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้กลับมา คบกันอีกครั้งหนึ่ง เลิกกันไม่ได้อะอาจารย์มองว่ายังไงก็เลิกกันไม่ได้ถึงแม้ว่าคุณอยากจะเลิกอยากจะหยุดอยากจะพอแค่นี้แต่สุดท้ายแล้วก็จะกลับมาหากัน นะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะอ่ะ แล้วดวงสุขภาพล่ะเรามาดูสุขภาพนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ สุขภาพเป็นเช่นไร สุขภาพช่วงนี้นะคะ อาจารย์มองว่า มีความเครียด ความกังวล แล้วก็ช่วงนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับยกของหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ อาจจะมีช่วงแบบปวดแขนปวดเมื่อยแขนนะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องความเครียดนิดนึงนะ ช่วงนี้อาจารย์มองว่าชาวราศีพฤษภมีความเครียดอะไรสะสมอยู่ในใจอ่ะค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าความเครียดความกังวลของคุณอ่ะมันจะไปส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของคุณด้วยนะ ตรงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังนะชาวราศีพฤษภอ่ะไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมคุณไหม ไพ่บอกว่าช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ นะคะ อยากให้คุณอดทนไปนะคะ อดทนไปก่อน แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างปังเลยนะคะ ค่อนข้างปัง ค่อนข้างแบบดีเลยเรื่องการงานการเงินคุณแบบโอเคมากๆเลยนะไพ่อยากบอกว่าการงานการเงินคุณดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ ใครที่มีครอบครัวแล้วอะค่ะ มีเกณฑ์นะที่จะได้บุตรด้วยนะคะ ช่วงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าช่วงนี้ฉันเครียดจังเลย ฉันมีความเครียดค่อนข้างสูง ไม่รู้จะทำยังไงไพ่แนะนำว่าให้หันกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาฮีลใจตัวเองก่อนนะคะ เลิกที่จะแคร์คนอื่นก่อน พักเนี้ย ช่วงเนี้ยกลับมาดูแลใจตัวเองก่อน ดูแลตัวเอง ทำให้ตัวเองกลับมาสวยขึ้นหล่อขึ้นตรงเนี้ยคุณจะรู้สึก happy แล้วก็ประทับใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เรื่องความเครียดของคุณก็จะช่วยได้มากขึ้นนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ของอาจารย์สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้นะคะ แล้วก็ลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ